เมื่อนินจานักฆ่าได้หนีไปอยู่อย่างสันโดษแต่แล้วเหตุการณ์บางอย่างก็ทำให้เขาต้องกลับมาแก้แค้นคนที่สร้างเขาขึ้นมา สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม MangoMan และคลิปนี้คือการสปอยหนังแค้นสังหารเทพบุตรนินจามหากาฬเรื่องนี้มันมากก่อนชมคลิปผมขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะครับหนังจะสนุกแค่ไหนจุดจบจะเป็นยังไงเราก็ไปดูกันเลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดขึ้นในคลับยากุซ่าที่โอซาก้าของญี่ปุ่นฮานหัวหน้าแก๊งเขากำลังลบรอยสักออกจากแผ่นหลังโดยชายแก่ซึ่งฮานเนี่ยก็เอาแต่ด่าเพราะว่าชายแก่ลงมือเจ็บมากแถมยังกล่าวเชิงดูถูกฮานว่าไม่เหมาะกับเส้นทางยากุซ่าฮานก็เดือดจับปืนจ่อใส่ชายแก่ขู่จะยิงทิ้งเดี๋ยวนี้แต่ก็หยุดไว้ก่อนขอให้สักเสร็จแล้วค่อยว่ากันตอนนั้นเองกาดก็นำเอาจดหมายมาให้บอกว่ามีคนส่งมาแต่พอเปิดออกข้างในกลับเป็นทรายสีดำชายแก่เห็นก็ตกใจพูดออกมาว่าไม่พร้อมกับเข็มที่ตกจากมือฮานถามทันทีว่ารู้หรือมันคืออะไรชายแก่บอกว่าหลายปีก่อนเขาก็เคยเห็นใครบางคนเปิดซองแบบนี้พวกเขาอยู่กันหลายคนแล้วก็หัวเราะแล้วจู่ๆพวกเงาก็เข้าโจมตีทำให้เสียงหัวเราะพวกเขาเปื้อนเลือดฮานถามว่ามีอะไรอยู่ในเงาพวกนั้นน่ะชายแก่ไม่กล้าพูดแต่ฮานเนี่ยก็สั่งให้บอกมาชายแก่จึงยอมบอกพร้อมกับเปิดหน้าอกว่าคืนนั้นมีดาบเล่มหนึ่งฟันที่ตรงนี้เขาควรจะตายโชคดีที่เขาเกิดมาหัวใจดันไปอยู่อีกข้างแต่ฮานกลับสนใจรอยสักรูปนินจาที่หน้าอกชายแก่มากกว่าก่อนที่จะพูดว่านินจาหรือไอ้คำนี้เหรอที่ไม่กล้าพูดเนี่ยก่อนที่จะหัวเราะกับพวกตนเซี่ยววิกาดที่อยู่ข้างฮานถูกฟาดหัวแยกจากกันสาวสาวกรีดฝ่ายที่มาเนี่ยจัดการดับไฟทั่วร้านกาดฮานสี่ห้าคนรีบชักปืนออกมาฮานตะโกนบอกอีกฝ่ายว่าแกอยากลองดีหรือกาดฮานเริ่มถูกฆ่าผู้มาเยือนลงมืออย่างรวดเร็วจนร่างแหลกเป็นชิ้นๆพวกฮานรัวปืนอย่างบ้าคลั่งเวลาเดียวกันก็ถูกฆ่าไปเรื่อยๆแบบไม่ทันตั้งตัวทั้งโดนดาวกระจายทั้งดาบไม่นานก็เหลือแค่ฮานคนเดียวกาดตายเรียบฮานปากสั่นบอกว่าอย่าทำแบบนี้กับตนพวกมันจ่ายเท่าไหร่เขาให้สองเท่าหรือจะเอาเท่าไหร่เขาให้หมดชายแก่ที่ยังไม่ถูกฆ่าเนี่ยเขาก็เอ่ยขึ้นว่าเราไม่มีทางต่อรองได้พวกมันไม่เข้าใจเหตุผลเพราะว่ามันไม่ใช่คนอย่างเรามันคือปีศาจที่ส่งตรงจากนรกฮานสั่งหุบปากเซี่ยววิฮานมือขาดและก็ต่อด้วยหัวเขาตายตามลูกน้องไปอีกคนในร้านเหลือเพียงชายแก่ผู้มาเยือนก็ปรากฏตัวออกจากเงามืดเขาคือนินจาในชุดสีดำที่คลุมปิดทั้งตัวยกเว้นดวงตาเท่านั้นในมือถือดาบเขาเดินย่องเข้าไปชายแก่พูดขึ้นว่าเขาเล่าเรื่องนินจามาเกือบห้าสิบเจ็ดปีแล้วไม่มีใครเชื่อเขาว่านินจามีอยู่จริงเซี่ยววินินจาตวัดดาบฆ่าชายแก่ฉากตัดมาที่เยอรมันกองกำลังสหภาพตำรวจณเบอร์ลินมิก้าเจ้าหน้าที่สืบสวนสาวเธอเป็นคนที่เชื่อว่านินจามีจริงและพยายามจะอธิบายกับหัวหน้ามาสโลแต่อีกฝ่ายก็ไม่เชื่อสักทีเขาคิดว่ามันไร้สาระแต่วันนี้มิก้าขอเวลาแค่ชั่วโมงเดียวมาสโลจึงยอมฟังมิก้าเริ่มด้วยคดีที่เกาหลีในศตวรรษที่สิบแปดที่ราชินีถูกนินจาสังหารโดยแก๊งนินจาที่ชื่อว่าโอซุนุและเมื่ออาทิตย์ก่อนที่โอซาก้าก็มีการสังหารโดยนินจาที่คลับของยากุซ่า ลือกันว่าเป็นกลุ่มนินจาโอซุนุและมิก้ายังเชื่อว่ากลุ่มพวกนี้มีอายุเป็นพันปีคอยสังหารและรับค่าจ้างเป็นรางวัลมิก้าเริ่มแกะรอยการโอนเงินข้ามชาติซึ่งก็ปิงโกนายกรัสเซียซูคอปได้รับเงินเข้าบัญชีช่วงเวลาหนึ่งวันก่อนลอบสังหารถูกโอนจากธนาคารเซี่ยงไฮ้เป็นเงินหนึ่งล้านดอลลาร์กับอีก ห้าหมื่น ซึ่งเท่ากับมูลค่าทองคำน้ำหนักหนึ่งร้อยปอนด์พอดีนินจามีจริงซึ่งพอได้ฟังแบบนั้นเนี่ยมาสโลก็ยอมรับว่าฟังขึ้นมิก้าเสริมว่าพวกมันลักพาตัวเด็กๆเพื่อไปฝึกเป็นมือสังหารตอนนี้มันกำลังตามฆ่าผู้คนและไม่มีใครคิดที่จะหยุดพวกมันเวลาเดียวกันฉากตัดมายังมือใครบางคนที่กำลังหยอดเหรียญและนั่นก็คือไรโซเทพบุตรนินจาพระเอกของเราครับตอนนี้เขามาซักผ้าที่ร้านและก็มีสาวคนหนึ่งที่แอบมองเขาอย่างสนใจเธอชื่อพรีดี้ไม่นานเธอก็ทักพระเอกขอให้ช่วยพับผ้าช่วยหน่อยพระเอกไม่ปฏิเสธเขาก้มหน้าพับผ้าไปเรื่อยๆกระทั่งเอ่ยขึ้นว่าพรีดี้มาจากกลุ่มไหนมาทำอะไรในเบอร์ลินเหมือนพระเอกจะรู้ว่าเธอคือนินจาเสี้ยววิพรีดี้โยนผ้าขึ้นและฟันโจมตีทันทีสองฝ่ายที่บวกกันในร้านซักผ้าเจ้าของร้านก็ได้ยินเสียงก่อนที่จะออกมาดูแต่กลับไม่เจอใครแล้วมีเพียงเสียงเครื่องซักผ้าที่กำลังปั่นบางอย่างก่อนที่เลือดจะไหลออกมาด้านมาสโลเขาก็ได้ไปหาข้อมูลต่อจนพบว่าการสังหารทางการเมืองหลายครั้งในอดีตก็เกิดจากคนที่เรียกตัวเองว่ากลุ่มก้างซึ่งเป็นนินจาและไม่แน่มาสโลก็อาจจะถูกฆ่าไปด้วยถ้ายังสืบเรื่องพวกนี้ต่อด้านพระเอกเขากลับโรงแรมกำลังจะเดินเข้าห้องแม่บ้านก็พูดมาแต่ชั้นบนว่าฮีตเตอร์ในห้องเสียนิดหน่อยเธอเลยเข้าไปซ่อมตอนนี้เรียบร้อยแล้วแต่ในห้องนั้นทั้งมืดและโล่งและก็มีกระเป๋าเดินทางตั้งหลายใบพระเอกจึงบอกว่าพ่อเขากำลังป่วยอยู่พระเอกกำลังจะไปจากเบอร์ลินตอนนี้รอโทรศัพท์อยู่แม่บ้านกล่าวเสียใจด้วยแต่พระเอกก็พูดอย่างราบเรียบว่ายังไงซะพวกเราทุกคนก็ต้องตาย พระเอกเปิดดูอาวุธที่ซ่อนไว้ซึ่งมีทั้งดาบนินจาที่ฝาผนังชูริเคนหรือว่าดาวกระจายและก็มีดติดโซ่พระเอกนึกถึงชายแก่คนหนึ่งซึ่งเขาก็คือโอซุนุหัวหน้าแก๊งนินจาตอนนั้นโอซุนุได้พูดต่อหน้าเหล่านินจาเด็กหลายสิบคนไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนไม่ว่าจะไปที่ใดเจ้าจะต้องไม่ลืมว่าเจ้าเป็นใครเจ้าคือโอซุนุเจ้าเป็นส่วนหนึ่งของข้าและข้าก็เป็นส่วนหนึ่งของเจ้านี่คือความจริงของชีวิตและจะยังเป็นจริงแม้หลังความตายซึ่งวันนี้โอซุนุได้มีลูกชายคนใหม่และนั่นก็คือพระเอกไรโซเขาบอกเด็กทุกคนว่าขอให้ต้อนรับไรโซเหมือนคนในครอบครัวเด็กทุกคนกล่าวต้อนรับกลับมาปัจจุบันพระเอกอยู่คนเดียวในห้องที่เต็มไปด้วยความมืดระหว่างจะกินข้าวนั้นเขาก็นึกถึงคำพูดของโอซุนุที่บอกเด็กทุกคนว่าจิตใจต้องบังคับร่างกายความกระหายแม้แต่เลือดในตัวเจ้ามันเป็นจุดอ่อนของร่างกายจงบังคับมันแล้วเจ้าจะเป็นนายตัวเองโอซุนุก็กรีดมือของตนก่อนที่จะพูดบางอย่างแล้วมือเขานั้นก็หายเป็นปกติเขาบอกเด็กๆว่านี่คือพลังของกลุ่มเราวิถีของนินจาจงกินในคืนนี้แล้วทำงานหนักเป็นสองเท่าในวันพรุ่งนี้เด็กทุกคนก็กินตามปกติเว้นเพียงพระเอกที่เอาแต่ใจลอยซึ่งเพื่อนสาวคนหนึ่งริโกะก็แอบมองเขาอยู่และตอนเช้า พระเอกได้ประลองกับเด็กคนหนึ่ง เขาซัดอีกฝ่ายจนสลบพร้อมกับใบหน้าที่ดูโกรธแค้นบนตัวมีแต่รอยแผลเป็นแท้จริงแล้วพระเอกถูกพ่อแม่ทอดทิ้งในวัยเด็กโอซุนุพูดขึ้นว่าถ้าเขาไม่เก็บมาเลี้ยงป่านนี้คงตายไปแล้วในสงครามเราไม่มีการปราณีหรือเสียใจเพื่อให้รอดต้องเรียนรู้เพื่อจะไม่กลัวสิ่งใดกลับมาปัจจุบันพระเอกได้ฝึกตัวเองในห้องโดยวางมือไว้บนตะปูนับร้อยและยกตัวขึ้นด้านบนใช้มือสองข้างรับน้ำหนักทั้งตัวและทำการดันพื้นทุกวินาทีนั้นเขาจะนึกถึงคำพูดของโอซุนุความเจ็บปวดเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเจ้ามีความอ่อนแอจงชิงชังความอ่อนแอทั้งของตัวเองและผู้อื่นโอซุนุฟาดที่เท้าพระเอกจนเลือดออกคืนนั้นพระเอกก็นอนไม่หลับเพราะความเจ็บปวดทว่าก็ได้ริโกะที่แอบมองพระเอกตลอดเธอแอบมาทำแผลให้ก่อนที่จะกลับไปนอนฉากตัดมามิก้าไปหาคุณนายซาบตินที่อเล็กซ์สามีของเธอเป็นนักสืบและได้ถูกลอบสังหารคุณนายเล่าว่าสองปีก่อนสามีเธอได้ติดตั้งไฟทั่วบ้านเพื่อจะได้ไม่มีเงาเล็ดลอดเข้ามาและวันหนึ่งหนุ่มคนหนึ่งก็มาหาคุยกับอเล็กตั้งนานแล้วก็กลับไปอเล็กเป็นทหารเขาไม่กลัวอะไรง่ายๆแต่ครั้งนั้นอเล็กดูกลัวเขาเข้าจูบคุณนายบอกว่าจงจดจำไว้เสมอมิก้าถามว่าพวกเขาคุยอะไรกันคุณนายบอกว่าไม่รู้จะปลอดภัยกว่ามิก้าถามขึ้นว่าเขาตายยังไงคุณนายก็บอกว่าวันนั้นไฟดับมิก้าคือคนแรกที่สนใจเรื่องนี้อย่างจริงจังก่อนที่จะมอบบางอย่างให้มิก้าอเล็กคงอยากให้เธอได้สิ่งนี้ซึ่งเป็นวิดีโอกล้องวงจรปิดและพอเปิดดูก็เห็นชายคนหนึ่งซึ่งนั่นก็คือพระเอกครับเวลาเดียวกันพระเอกก็ฝึกทบทวนวิชานินจาในห้องทั้งการใช้โซ่ติดมีดการใช้ดาบและอาวุธต่างๆที่นินจาใช้สังหารซึ่งต้องมีทั้งความไวความเด็ดขาดความแข็งแกร่งในคราวเดียวกันหนังก็ตัดกลับมายังพระเอกตอนเป็นวัยรุ่นพระเอกได้ใช้ดาบไม้เข้าประลองกับรุ่นพี่อย่างเดือดทาเคชิซึ่งอีกฝ่ายก็หวดพระเอกร่วงลงโอสนุได้มาซ้ำพระเอกอีกทีโดยการใช้มือล้วงเข้าไปในแผลที่ท้องพระเอกร้องอย่างทรมานโอสนุบอกว่านี่คือการทดสอบจงอยู่ให้รอดในคืนนี้ริโกะก็มองอยู่ทุกคนออกจากห้องทิ้งพระเอกไว้คนเดียวซึ่งเขาต้องต่อสู้กับความทรมานพอรุ่งเช้าโอซุนุก็มาดูและก็เห็นพระเอกที่นั่งขัดสมาธิอยู่โอซุนุกล่าวชมว่าเจ้าเก่งมากด้านมิก้าระหว่างที่ทำงานอยู่เนี่ยซาบราสกี้จากกระทรวงมหาดไทยเขาก็เข้ามาพูดและบอกเป็นนัยยะว่ากำลังจับตาดูพวกมิก้าอยู่จากนั้นมิก้านัดเจอกับมาสโลอีกฝ่ายก็บอกว่าซาบราสกี้ก็มาหาเขาเช่นกันมิก้าระวังตัวไว้พวกมันต้องมีตัวบิ๊กคอยหนุนหลังอยู่ซึ่งตอนนั้นก็มีใครบางคนที่แอบถ่ายพวกเขาด้านพระเอกที่อยู่บนถนนเขาก็ย้อนนึกถึงอดีตตอนคุยกับริโกะระหว่างที่ตัดแต่งต้นไม้ซึ่งทั้งสองได้คุยกันเรื่องการมีหัวใจพระเอกเขาเชื่อมาตลอดว่าเราทุกคนไม่มีหัวใจริโกะจึงให้พระเอกมาฟังเสียงหัวใจของเธอกลับมาปัจจุบันพระเอกปิดตาอยู่ในห้องก่อนจะฝึกวิทยายุทธเพื่อทบทวนและขัดเกลาฝีมือให้เฉียบขาดอยู่เสมอเขาปาดาวกระจายซึ่งหนักแน่นและแม่นยำและทุกครั้งที่ฝึกเขาก็จะนึกถึงภาพอดีตตอนนั้นโอสนุให้พระเอกปิดตาและจะต้องใช้ชีวิตแบบนี้ไปอีกหนึ่งปีเพื่อจะได้ฝึกการมองเห็นด้วยตาใจและใช้จิตสัมผัส อาวุธกายและจิตต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ซึ่งเขาเริ่มประลอง เริ่มแรกพระเอกยังพลาดท่าถูกโจมตีอยู่ แต่พอจิตกับอาวุธรวมกับกายเป็นหนึ่งเดียว พระเอกก็สามารถเอาชนะคู่ต่อสู้ได้สำเร็จ ซึ่งเป็นการโจมตีที่รวดเร็วยิ่งนัก โอซานุดูภูมิใจ ริโกะก็เช่นเดียวกัน ซึ่งพอถึงคราวของเธอ ริโกะเป็นฝ่ายชนะ ซึ่งโอซานุให้เธอปลิดชีพผู้แพ้ตามกฎ แต่เธอกลับปฏิเสธ โอซานุจึงลงโทษเธอโดยการกรีดไปที่ใบหน้า และจับเธอขังไว้นอกเรือนในคืนนั้นซึ่งกลางดึกพระเอกก็แอบเอาน้ำมาให้เธอ และถามว่าทำไมทำแบบนี้ ริโกะก็ย้อนถามว่าการไม่ฆ่าคนแล้วต้องถูกขังแบบนี้ มันยุติธรรมแล้วหรือ พอคืนถัดมาริโกะได้รับการปล่อยตัว และเธอก็ทนอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ริโกะจะแอบหนีไปกลางดึก แต่พระเอกก็เห็นเข้า เขาไปห้ามเธอไว้ ริโกะชวนพระเอกให้หนีไปด้วยกัน ข้างนอกต่างหากคือชีวิตจริง แต่สำหรับพระเอกแล้วชีวิตเขานั้นมีเพียงแค่ในนี้ ริโกะจึงหนีไปคนเดียว กลับมาปัจจุบันพระเอกได้รับโทรศัพท์จากใครบางคน เขาได้รับรูปมิก้าพร้อมกับที่อยู่ของเธอ เวลาเดียวกันครับ มาสโลก็โผล่มาหามิก้า เขาบอกว่ากระทรวงมหาดไทยกระทรวงความมั่นคง ซี ไอ เอ และหน่วยรบพิเศษได้ไปรื้อค้นที่โต๊ะของเขาพวกมันเริ่มเคลื่อนไหวกันแล้ว มาสโลสั่งให้มิก้าไปเก็บกระเป๋า แล้วไปพักร้อนซะพร้อมกับส่งปืนให้เธอ พอมิก้ากลับไปห้องไฟในตึกนั้นก็ดับ และเธอก็ต้องตกใจ เพราะว่าในห้องนั้นมีจดหมายที่มีทรายสีดำอยู่ในนั้น เซี่ยววินินจาคนหนึ่งก็เข้าโจมตีเธอ แต่ทว่าก็มีนินจาอีกคนครับที่มาช่วยชีวิตมิก้าไว้ ทั้งสองได้สู้กันอย่างเดือดซัดกันไปมาในความมืด มิก้าก็ได้แต่ตกใจ พยายามส่องไฟตามดู สุดท้ายเป็นนินจาที่มาช่วยจัดการปลิดชีพอีกฝ่ายไปได้ ชายคนนั้นเอ่ยขึ้นว่าพวกมันจะมาฆ่าเธออีก เขาช่วยได้ แต่ต้องไว้ใจเขา มิก้าตอบตกลง นินจาคนนั้นก็โผล่ออกมาจากความมืด และเขาก็คือพระเอกนั่นเอง เขาบอกว่านินจาคนนี้ชื่อจิน เขาไม่ได้เกิดมาเป็นมือสังหาร มิก้าถามว่าพระเอกก็มาจากกลุ่มเดียวกัน แล้วมาขวางไว้ทำไม แต่ตอนนั้นพวกมันเนี่ยก็กำลังจะบุกเข้ามาอีก พวกเขาจึงต้องรีบหนีไปก่อน ฉากตัดมาอดีต ริโกะที่แอบหนีไปคืนนั้น เธอถูกตามจับกลับมาได้ครับ โดยทาเคชิ รุ่นพี่ของพระเอก และตามกฎแล้ว ริโกะจะต้องถูกสังหาร โอซุนุให้ทาเคชิ คนที่ตามเธอเจอ ได้รับเกียรตินี้ ริโกะมองหน้าพระเอก ทาเคชิที่กำลังจะลงมือ มันก็มองมายังพระเอกเช่นกัน พร้อมกับทำหน้าสะใจ ก่อนที่จะแทงฆ่าริโกะจนเธอตายลงไป พระเอกเศร้ามาก แต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้กลับมาปัจจุบัน พระเอกบอกมิก้าว่าพวกมันกำลังตามเราอยู่ มันได้กลิ่นเรา ทั้งสองบอกชื่อตัวเอง มิก้าก็ขอลองเดาชีวิตพระเอกว่าเป็นเด็กกำพร้า ถูกจับไปฝึกเป็นมือสังหาร แต่กลับเจอเรื่องรับไม่ได้ก็เลยหนีออกมา แต่ที่เธออยากรู้ทำไมต้องช่วยเธอไว้เมื่อครู่ พระเอกจึงย้อนเล่าว่าตอนที่เขาได้รับภารกิจแรกจากโอซุนุ โดยให้ไปชิงนาฬิกาจากชายร่างบึกคนหนึ่ง พระเอกใช้กรงเล็บเหล็กอาวุธของนินจาเข้าสู้ แต่อีกฝ่ายกลับไม่รู้สึกเจ็บเท่าไหร่ พวกเขาสู้กันอย่างดุเดือดในห้องน้ำผลัดกันโจมตี เป็นพระเอกที่ชนะไปได้ โดยจับหัวอีกฝ่ายโขกโถฉี่ แต่พระเอกก็บาดเจ็บไม่น้อย เขาเอานาฬิกามอบให้กับโอซุนุบนดาดฟ้า แต่อีกฝ่ายบอกให้เก็บไว้เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจว่าพระเอกเป็นหนี้เขาอยู่ทุกลมหายใจ และเขาภูมิใจ จากนั้นโอซุนุก็ให้พระเอกเนี่ยลงมือฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งที่หนีออกจากสำนักเพื่อเป็นบททดสอบสุดท้ายและนี่คือจุดแตกหักพระเอกทำไม่ได้ครับเขาใช้โซ่ติดมีดฟาดใส่หน้าโอซุนุเต็มๆแต่มันก็หลบได้ทันจึงไม่ถึงขั้นเสียชีวิตโอซุนุสั่งนินจาฆ่าพระเอกสองฝ่ายสู้กันอย่างดุเดือดบนดาดฟ้าพระเอกใช้โซ่ติดปลายมีดจัดการฆ่านินจาไปเรื่อยๆแต่พวกมันก็เยอะเกินไปทาเคชิรัวดาวกระจายโดนพระเอกจนเขาตกดาดฟ้าลงสระน้ำและรอดชีวิตมาได้และนั่นคือเหตุผลที่เขาช่วยมิก้าเพราะเรามีเป้าหมายเดียวกันพระเอกต้องการฆ่าโอซุนุและมิก้าต้องช่วยหาตัวมันพระเอกพามิก้าไปซื้อเสื้อพาเธอไปอาบน้ำโดยบอกไม่ให้ใช้สบู่แล้วก็หมุนบุหรี่รอบตัวเธอเพื่อไล่กลิ่นมิก้าโทรหามาสโลบอกว่าตอนนี้เธออยู่กับไรโซชายในเทปของอเล็กซ์เขาเป็นนินจาแต่อยู่ฝ่ายเราและต้องการตัวโอซุนุมาสโลจึงนัดเจอกับพวกมิก้าแต่เขากลับหักหลังโดยพาพวกมาเป็นสิบและจับตัวพระเอกไปมิก้าไม่พอใจมากพระเอกถูกพาไปขังไว้ที่ฐานลับของมาสโลซึ่งลูกน้องที่คุมอยู่เนี่ยก็บอกว่าพระเอกไม่เหมือนมือสังหารสักนิดเหมือนพวกบอยแบนด์มากกว่าพระเอกลืมตาขึ้นจนชายคนนั้นผวามิก้าที่ไม่พอใจก็ขอคุยส่วนตัวกับมาสโลจนได้รู้ครับว่ามาสโลเขามีแผนและมอบเครื่องแกะรอยให้เธอบอกว่าเมื่อไหร่ที่เกิดเรื่องขึ้นให้กดปุ่มนี้แล้วเขาจะหาจนเจอมิก้าเอาน้ำไปให้พระเอกบอกว่าเธอไม่รู้เรื่องนี้มาก่อนซึ่งพระเอกเชื่อเขารู้จากหัวใจของมิก้าที่ไม่โกหกเธอแอบกระซิบพระเอกว่ามาสโลอยู่ข้างคุณแต่อีกฝ่ายบอกว่าสายไปแล้วพวกมันกำลังมามิก้ารีบไปหามาสโลและขอคุยอีกครั้งแต่มาสโลบอกว่าเราเคลียร์กันแล้วมิก้าจึงพูดต่อหน้าทุกคนว่านินจากำลังมาที่นี่แต่มาสโลกลับไม่กลัวแถมพูดกับการ์ดทุกคนว่าเราคงรับมือกับชายในชุดนอนได้ไม่ยากทุกคนก็เห็นด้วยจนกระทั่งไฟในห้องนั้นดับการ์ดเตรียมตัวรับมือมิก้าขอให้ปล่อยตัวไรโซเราต้องย้ายนักโทษชายเฝ้าห้องเนี่ยก็ไม่ยอมเพราะว่าไม่มีคำสั่งพระเอกตะโกนบอกให้มิก้ารีบหนีไปแล้วนินจานับสิบก็บุกมาในความมืดด้านบนเสี้ยววิพวกมันจัดการฆ่าการ์ดไปเรื่อยๆลงมืออย่างรวดเร็วมากๆจนตำรวจตั้งตัวไม่ทันและต้องถอยไปก่อนมิก้าเปิดประตูไปหาพระเอกพร้อมกับอาวุธของนินจาพระเอกเอ่ยขึ้นว่ายิ่งรู้จักยิ่งชอบพระเอกเดินออกมาจากห้องก่อนจะฆ่านินจาคนหนึ่งอย่างเดือดต่อหน้ามิก้าแม้เธอจะรู้อยู่แล้วว่าพระเอกคือนักฆ่าแต่ก็ยังตกใจอยู่ดีพวกเขาจะเดินออกมาแต่พวกมันเนี่ยก็มารอดักด้านหน้าแล้วพระเอกให้มิก้าไปรอที่รถด้านบนนินจากว่าสิบคนโผล่ออกมาจากความมืดแล้วพวกเขาเนี่ยก็เริ่มบรรเลงการสู้กันครับพระเอกใช้โซ่ติดมีดควงอย่างเท่รวดเร็วและแม่นยำฆ่าศัตรูได้เรื่อยๆแต่พวกมันก็โคตรเยอะและโยนดาวกระจายใส่พระเอกต้องกระโดดหลบและฆ่าไปพร้อมกันซึ่งเขาก็ถูกทาเคชิโจมตีด้วยหลังจากบวกกันอยู่ตรงนั้นพักใหญ่เป็นพระเอกที่ฆ่าพวกมันไปเยอะมากแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะหมดจนเขาต้องสู้และพยายามหนีจากตรงนั้น ด้านมิก้าเธอเข้าไปรอพระเอกในรถพระเอกออกจากตรงนั้นได้แต่พวกมันเนี่ยก็ตามมาไม่หยุดพระเอกบวกกับพวกมันครู่หนึ่งก่อนจะกระโดดลงมาชั้นล่างพวกทาเคชิก็ไม่รามือง่ายๆทั้งปาดาวกระจายและโซ่ตามมาติดๆส่วนมิก้านินจาเนี่ยก็เข้าโจมตีเธอมิก้ายิงปืนใส่ขามันแล้วรีบขับมาจากตรงนั้นกลับมาที่พระเอกเขากระโดดทะลุหน้าต่างออกมาบนถนนได้เขาได้รับบาดเจ็บพอสมควรพวกนินจายังวิ่งไล่ทั้งสองฝ่ายบวกกันกลางถนนท่ามกลางรถที่วิ่งไปมาซึ่งลูกกระจอกพระเอกจัดการได้ไม่ยากนักครับก่อนที่จะถูกทาเคชิฟันเข้าที่ท้องเต็มๆพระเอกร่วงลงทาเคชิยกดาบกำลังจะปลิดชีพเขาบอกทิ้งท้ายว่าลาก่อนไอ้น้องชายเสี้ยววิมิก้าปัดท้ายชนทาเคชิปลิวบอกพระเอกรีบขึ้นมาพวกเขาหนีออกมาได้สำเร็จ มิก้าจะพาพระเอกไปโรงพยาบาลครับแต่เขาบอกว่าไม่ต้องขับไปเรื่อยๆพระเอกใช้ลมปราณรักษาแผลไม่นานมาสโลก็โทรมาซึ่งมิก้าก็บอกว่าอยู่กับไรโซเขายังไม่ตายแต่ก็ใกล้แล้วไรโซบอกให้ขับไปเรื่อยๆแต่มาสโลบอกให้กลับมาเดี๋ยวนี้มิก้าจึงตัดสายไปเธอพาพระเอกไปนอนพักที่โรงแรมมิก้าอาบน้ำก่อนจะดูดบุหรี่และหมุนรอบหัวตัวเองเพื่อไล่กลิ่นและก็มานั่งพูดกับพระเอกที่นอนหมดสติอยู่เธอคิดว่าเขาคงไม่ได้ยินมิก้าพูดขึ้นว่าเธอก็เป็นแค่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบลำพังเธอคนเดียวคงช่วยอะไรพระเอกไม่ได้ขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้เธอจูบหน้าพระเอกและหวังว่าอีกฝ่ายจะยกโทษให้เธอมิก้ากดปุ่มที่เครื่องแกะรอยทำให้พวกมาสโลรู้ที่อยู่เขารีบส่งหน่วยจู่โจมไปที่นั่นทันทีเวลาเดียวกันมิก้าก็ลงมาจากตึกซึ่งก็เห็นเหล่านินจากำลังขึ้นไปห้องพระเอกไม่นานนักพวกมาสโลก็มาถึงรีบตรงเข้าไปยังห้องแต่กลับเจอเพียงมิก้าคนเดียวเธอบอกว่าพวกนินจาบุกมาเมื่อสิบนาทีก่อนและจับตัวเขาไปแล้วด้านพระเอกที่อยู่ในรถเขาก็ใช้พลังลมปราณรักษาแผลไปด้วยซึ่งก็ช่วยได้บ้างแม้จะยังไม่หายดีทาเคชินำตัวพระเอกที่ถูกมัดไปวางต่อหน้าโอซุนุอีกฝ่ายที่ตาขวามองไม่เห็นด้วยฝีมือพระเอกก็กล่าวต้อนรับลูกชายเขาบอกว่าครั้งหนึ่งเขาเคยภูมิใจในตัวพระเอกมากและตั้งใจจะให้คนมีฝีมือแบบนี้ขึ้นมาแทนที่ของตนแต่สิ่งที่พระเอกทำนั้นมันทำให้สำนักแสนจะอับอายและเขาต้องเจ็บปวดนักพระเอกยิ้มพูดว่าทำไมคิดแบบนั้นโอซุนุสั่งเด็กรีบนำตัวมันไปให้พ้นหน้าพระเอกถูกมัดต่อหน้านินจาทุกคนเขากำลังจะถูกปิดชีพเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างโอซุนุกล่าวว่าเหตุการณ์วันนี้จะถูกจดจำไปอีก หนึ่งพัน ปีการทรยศต้องล้างด้วยเลือดเท่านั้นโอซุนุใช้มือล้วงเข้าไปในท้องพระเอกถึงสามครั้งสามคราพระเอกกระอักเลือดร้องอย่างทรมานแต่ว่าครั้งที่สามนั้นมีเครื่องแกะรอยหลุดออกมาจากปากด้วยทาเคชิเห็นก็รีบบอกโอซุนุแต่ไม่ทันแล้วครับพวกมาสโลและหน่วยจู่โจมหลายสิบนายพร้อมกับกำลังทางอากาศก็บุกมาที่ฐานทัพของโอซุนุพวกเขาระเบิดประตูและขับรถเข้ามาก่อนจะรัวปืนใส่นินจาไม่ยั้งแล้วสองฝ่ายก็เปิดฉากบวกกันอีกคำรบทาเคชิจะฟันฆ่าพระเอกแต่ได้มาสโลที่ยิงสกัดไว้ได้มิก้ารีบเข้าไปแก้มัดพระเอกก็เอ่ยว่าทำไมมาช้าจังมิก้าแปลกใจรู้หรือว่าเธอจะมาพระเอกบอกว่าเขาแค่หลับไม่ใช่ว่าจะไม่ได้ยินและเขายกโทษให้มิก้านินจาคนหนึ่งจะเข้าจากด้านหลังแต่ก็ได้มาสโลที่ช่วยไว้อีกครั้ง การบุกเข้าไปและจัดการยิงนินจาไปเรื่อยๆ ตามด้วยปืนใหญ่ที่โจมตีเรือนของโอซุนุ ด้านทาเคชิและนินจาที่เหลือเนี่ยได้ยืนประจันหน้ากับพระเอกที่ในมือถือดาบและโซ่ติดมีด ทาเคชิเอ่ยขึ้นว่ามาสิน้องชาย เล่นสู้กันเหมือนตอนเรายังเด็ก สองฝ่ายเข้าบวกกัน พระเอกสามารถใช้โซ่จัดการปลิดชีพพวกมันลงได้ จนเหลือแค่ทาเคชิคนเดียว เวลาเดียวกันพวกมาสโลก็ยิงสู้กับนินจาด้านนอกอย่างเดือด พระเอกเข้าสู้ตัวต่อตัวกับทาเคชิโดยใช้โซ่ติดมีด ส่วนทาเคชิใช้ดาบ ทั้งสองสู้กันอย่างสูสี มีความคล่องแคล่วพอกัน แต่ดูเหมือนพระเอกจะเหนือกว่านิดๆ ทาเคชิพยายามใช้จิตวิทยาโดยยั่วให้พระเอกหลุดสมาธิ เขาบอกว่ายังจำตอนนั้นได้ไหม ตอนที่ฉันแทงฆ่าริโกะ พระเอกตะโกนอย่างเดือด และพอเข้าบวกกันอีกครั้ง เป็นพระเอกที่ใช้โซ่รัดคอ จนดาบในมือทาเคชิแทงปลิดชีพตัวเขาเองจากนั้นพระเอกเดินย่องเข้าไปหาโอซุนุ ซึ่งอีกฝ่ายก็เอ่ยขึ้นว่าเจ้ายังจำที่พ่อสอนได้ เจ้ายังเป็นโอซุนุ มาซี่มาขอขมาพ่อเจ้า พระเอกโจมตีด้วยโซ่ แต่กลับถูกโอซุนุตัดมีดไปได้ จากนั้นทั้งสองก็เปิดฉากบวกกันครับ ระหว่างศิษย์กับอาจารย์ พระเอกใช้ดาบ แต่โอซุนุก็ใช้จิตวิทยาบอกว่าหัวใจเจ้ามันอ่อนแอ ซึ่งการสู้กันในช่วงแรกนั้น เหมือนพระเอกจะเสียสมาธิ และถูกโอซุนุโจมตีอยู่ฝ่ายเดียว เขาทำอะไรไม่ได้เลย ซึ่งมิก้าก็เห็นทั้งสองสู้กันอยู่ โอซุนุซัดพระเอกร่วงลงและบอกว่าทุกอย่างมันเกิดขึ้น เพราะว่าเจ้าทรยศครอบครัวตัวเอง พระเอกบอกทันทีว่านี่ไม่ใช่ครอบครัวเขา และโอซุนุก็ไม่ใช่พ่อ ลมหายใจแรกที่ฆ่าโอซุนุได้ คือลมหายใจแรกของชีวิต แต่พอสู้กันต่อก็ยังเป็นโอซุนุที่เหนือกว่า เขาเคลื่อนไหวเร็วมากๆ พระเอกเจ็บหนักจนล้มลง โอซุนุกำลังจะแทงฆ่าเซี่ยววิ มิก้ารัวปืนใส่มันซะก่อน โอซุนุถูกยิงก่อนจะวาร์ปหายไป พระเอกพยายามบอกมิก้าว่าหนีไป คุณทำอะไรมันไม่ได้ แต่ไม่ทันแล้ว โอซุนุมาจากด้านหลัง และแทงทะลุหัวใจมิก้า พระเอกแค้นมาก โอซุนุที่สุดพอใจกำลังจะปลิดชีพอีกฝ่าย แต่พระเอกก็วาร์ปหายไป และเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว จัดการฟันโอซุนุซ้ำไปมา จนอีกฝ่ายเจ็บหนัก พระเอกปิดฉากด้วยการใช้ดาบแทงที่ไหล่ของโอซุนุจากด้านบน ก่อนจะหักดาบขนานพื้น จนโอซุนุตายลงไปจากนั้นพระเอกอุ้มร่างมิก้าออกมา มาสโลเห็นก็รีบเรียกแพทย์สนาม พระเอกใช้วิชานินจารักษาแผลให้เธอ จนมิก้าได้สติ พอแพทย์มาตรวจก็ตกใจ เพราะว่าเธอถูกแทงทะลุหัวใจ แต่กลับไม่เป็นอะไรเลย พระเอกบอกว่าเธอมีหัวใจพิเศษ มิก้าก็เอ่ยขึ้นว่าหัวใจเธออยู่ฝั่งขวาน่ะ หลายวันต่อมา พระเอกทิ้งนาฬิกาโอซุนุ และตัดลวดที่รัดต้นไม้ แบบเดียวกับที่ริโกะเคยทำ พระเอกปีนกำแพงออกจากที่นี่เพื่อไปเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างแท้จริง แล้วหนังก็ตัดจบที่ฉากนี้ และนี่คือแค้นสังหารเทพบุตรนินจามหากาฬซึ่งก็ทำคะแนนจาก imdb ไปที่ หกจุดสาม เต็ม สิบ คะแนนครับ และฝั่ง Rotten นักวิจารณ์ได้ไปที่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ฝั่งคนดู ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ใครชอบแนวนี้ก็กดบวกหนึ่งมาได้ครับ ซึ่งมีให้ชมเต็มเรื่องทาง Netflix และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ผม MangoMan แดนแห่งความสนุกและความมัน ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ